รวบดาริลยังผู้ต้องหา Forex สามดี คาสนามบินภูเก็ตเตรียมหนีกลับสิงคโปร์ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดี ดี เอส ไอ ได้เปิดเผยความคืบหน้าการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหา Forex สามดี คือนายดาริลยังผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในคดีพิเศษที่ สองร้อยเจ็ดสิบสามทับสองห้าหกห้า ว่าได้รับรายงานจากร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบว่าสำนักงานตรวจเงินเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตประสานแจ้งมาว่าสามารถจับกุมนายดาริลยังได้ที่สนามบินภูเก็ตเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาขณะนี้กำลังนำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยแฟนสาวซาร่าคาซิงกินีมาสอบสวนที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ ดี เอส ไอ ส่วนแฟนสาวจะมีส่วนรู้เห็นในการช่วยเหลือหลบหนีหรือไม่หรือมีการให้ที่พักพิงด้วยหรือไม่นั้นต้องพาตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาจะต้องพิมพ์ลายนิ้วมือพร้อมนำตัวขออำนาจศาลฝากขังและเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะยื่นประกันตัวแต่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะคัดค้านการประกันตัวเกรงว่าจะมีการหลบหนีทางด้านพลตำรวจตรีอัจฉยนต์ไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่านายดาริลยังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.จับกุมที่บริเวณภายในท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตขาออกเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาซึ่งกำลังเตรียมเอกสารเดินทางไปประเทศสิงคโปร์แต่ไม่มีรายงานว่ามีผู้ติดตามไปด้วยหรือไม่